เริ่มต้นนะคะ เราสองคนเปิดคลินิกเล็กๆ พอคนไข้มากขึ้น ก็มีคนไข้ที่หนักมามากขึ้น การดูคนไข้หนักเนี่ยจะให้ทีเดียวได้ให้มันหาย คุณหมอก็ไม่มั่นใจ เพราะคุณหมอเป็นคนดู สังเกตดูเป็นระยะระยะ ก็เลยต้องการที่จะได้ดูต่อเนื่อง ดังนั้นเราก็เลยคิดตั้งโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ขึ้นมา
คือแม่พี่บอกว่าตั้งนานแล้วรักษากันมา ตั้งแต่เป็นหลังคามุงจากไม้กระดานแผ่นเดียว คือที่บ้านรักษามาตั้งแต่เด็กแล้วไง
ถ้าพูดถึงการเข้ามาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครั้งแรกนะ จะไม่มองเกี่ยวกับเรื่องการมาใช้บริการอะไรนะแต่ว่าคือพูดง่ายๆก็คือว่า พี่อ่ะเกิดที่นี่ แล้วก็โตที่นี่ ก็เลยมองว่าที่นี่ก็คือบ้านหลังที่สอง
รู้สึกกลัวครับกังวลเยอะเพราะว่ามันแตกต่างกับเมื่อก่อนเยอะเดี๋ยวนี้ก้าวไปไกลมากรู้สึกว่าดีเยอะครับ
ตอนแรกที่รู้อ่ะคือแบบ อ้าวฉันเป็นเหรอ เฮ้ยมันมาได้ยังไงอ่ะเพราะในชีวิตเราก็ไม่รู้ว่าเกิดมา35 36 ปีก็ ไม่คิดว่ามันจะเป็นไงแต่พอรู้ถึงก็ทำใจได้ ว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ต้องเกิดขึ้นสักวันหนึ่งก็คือยอมรับตรงนั้นให้ได้ แล้วก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆแต่คนที่ห่วงที่สุดนะตอนที่รู้อ่ะ แม่ คิดอย่างเดียวว่า มันต้องหายอ่ะ มันต้องหายมัน ไม่ได้ว่าเป็นแล้ว มันจะตายไง อย่าไปกังวลอย่าไปคิดว่านี่ฉันเป็นมะเร็งนะฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เราอ่ะต้องคิดว่าเราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อใคร
ผมชื่อสมพรล้วนเส้งนะลูกค้าประจำที่นี่มาตลอด พี่นวลก็จะพามาลูกสาวคนนี้เขาจะแนะนำมาที่นี่เพราะว่ารักษาดีเขาดูแลเป็นอย่างดี 9 24 จะกล้ามาดูตลอด ถ้าไม่หายแกไม่ให้ออกเลย ตอนนั้นนะแน่นหน้าหก หายใจไม่สะดวก แต่คุณหมอก็ให้โบตัวทำให้ลูกสาวเนี่ยโทรหาเวลาฉุกเฉินอะไรจะได้มาโรงพยาบาลทันท่วงที ผมก็เลยเลือกใช้บริการที่นี่มาตลอดเลยครับทั้งครอบครัว
คือพี่ชายพี่ตอนพี่ยังไม่เกิดพี่ชายพี่เพิ่งคลอดได้ ประมาณ เดือน2 เดือน แล้วก็แม่พี่ก็ตะเวนไปหาหมอทุกหมอที่ว่ายอดนะคะ เสร็จแล้วก็ลองมาหาบ้านหมอวิทย์ แล้วก็แกก็วินิจฉัยว่าพี่ชายพี่เป็นตับอักเสบ แล้วแม่พี่ก็ต้องพามาฉีดยาทุกวันนั่งรถจากห้วยยอดมา คือที่บ้านรักษามาตั้งแต่เด็กแล้วไง คุณแม่พี่เป็น AF อยู่แล้ว พอผ่าตัดมันก็ไม่ได้กินยาวาฟารินใช่ไหมคะ แล้วก็แกก็ไม่ยอมขยับตัวไง มันก็เลยเกิดเส้นเลือดอุดตัน แล้วพอเกิดเส้นเลือดอุดตันคืนนั้นแบบ คือคุณหมอเขาก็มาทันทีเลยอะค่ะ เพราะว่าคืนนั้นคือมันเกิดอาการแบบขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลย ทางโรงพยาบาลเขาก็เรียกคุณหมอสุธรรมมาทันทีเลยคือมันทันทีทันควันทุกอย่างรักษา มันก็เลยทำให้เราไว้วางใจไงคะ ไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แตกต่างไปตามยุคตามสมัยนะคะ คือบรรยากาศมันก็กว้างๆขึ้น การบริการได้มันก็ดีว่าเดิมคือความสะดวกว่าเดิมอะค่ะ การรักษาความสามารถของหมอคือยังมั่นใจอยู่ค่ะ ตลอดค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาลูกไม่สบายส่วนใหญ่ก็คือสิ่งที่พ่อแม่กังวลที่สุดก็คือเขาเรียกว่าสุขภาพของลูกว่าเป็นปือมั่งเข้ามาถึงคุณหมอดูแลเป็นอย่างดีก็เลยทำให้เราเหมือนว่ามีแม่คนที่สองดูแลก็คือสบายใจไปเลยครับ
ปัจจัยหลักของเรา ก็คือในเมื่อเขามาหาตั้งใจมาหาเรา เราก็ต้อง รักษาเขาให้หายดูแลคนไข้ให้ดีที่สุด ให้คนไข้มีความรู้สึกว่ามาวัฒนแพทย์แล้วจะต้องได้รับการรักษาการดูแล การเอาใจใส่ ให้ดีที่สุด ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีจรรยาบรรณ
ผมและทีมงานทุกคนในโรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรัง เราพร้อมเคียงข้างดูแลคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิต